สวัสดีค่ะพี่มินนะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้นนี้ค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นทรงผมผีๆเลยนี่นะคะ จะเป็นตัวอย่างการใส่ มันจะเป็นแบบว่าผมสีดำนะคะ ปิดหน้าของเรา สามารถเอาไปแต่งตัวนะคะ เป็นแบบผีสาวอะไรแบบนี้ได้เลยนะทุกคน แจกนะคะ เยอะมากๆเลยทั้งหมด 15,000 ชิ้นด้วยกันนะคะสำหรับทรงผมอันนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นสร้อยคอค้างคาวนั่นเองนะคะ ทุกคน ชิ้นนี้นะคะก็แจกทั้งหมด 20,000 ค่ะ เยอะมากๆนะ ยังคงสามารถรับได้อยู่นะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปนะคะประมาณ 14,000 ค่ะ วิธีการรับนะคะง่ายมากๆเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรับกันนะคะสำหรับแบบที่แจกของฟรีนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นเหล่านี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย Walmart Discovered นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะขอพูดถึงทรงผมก่อนนะ ทรงผมฟรีค่ะทุกคนเราเนี่ยสามารถกดรับได้ทันทีเลยค่ะ จากบริเวณตรงนี้นะ มันจะมีปุ่มตัว E นะคะ ให้เรากดค่ะ ซึ่งเขานะคะจะปลดล็อกในอีกประมาณ 16 ชั่วโมงนั่นเอง เวลานะคะก็จะเป็นประมาณตอนวันที่ 19 ตุลาคมนี้ค่ะ ประมาณตอนช่วงตี 3นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยรีบเข้ามาเช็คในแบบนี้นะ ว่าตรงนี้เนี่ยมันปลดล็อกหรือยังนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเช็คได้เรื่อยๆเลยค่ะ เวลาตรงนี้นะคะเขาก็จะลดลงเรื่อยๆนะ แล้วเราเนี่ยสามารถกดรับฟรีนะคะ ได้เลยทันทีค่ะ ตามเวลาที่เขากำหนดนะ อย่าลืมค่ะวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ ตอนช่วงเวลาประมาณตี 3นะ จะเป็นช่วงเวลาคร่าวๆค่ะที่เรานะคะกลับประมาณนะต่อมานะคะสำหรับวิธีการรับสร้อยคอค้างคาวฟรีนะคะทุกคนง่ายมากๆเลยทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีการนะคะด้านล่างกดไปเลยค่ะ แล้วก็กดต่อนะคะเลือกคำว่า map ค่ะ เรานะคะจะต้องไปใส่พวก ID นะคะพวก UGC เนี่ยใน department ทั้งหมด 8 department เหล่านี้นะคะทุกที่เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปที่แรกกันก่อนเลยนะ จะเป็น trending ค่ะ เมื่อมาถึงนะคะให้มองหาตู้ nominate ค่ะจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้เลยนะ เรานะคะจะต้องเข้าไปใกล้นะคะ กด nominate ค่ะ แล้วก็กดปุ่มนะคะทางด้านซ้ายมือ nominate แล้วก็ให้เลือกเป็น UGC นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะจะต้องไปเอา ID accessory เนี่ยมาใส่นะที่ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนนะคะสามารถใส่ตามได้เลยนะนี่เลย กด submit ไปเลยค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ก็ทำถัดไปต่อเลยนะคะ เป็น map ต่อไปนะคะ เป็น entertainment ค่ะ ไปที่ที่ 2 นะ ทุกคนนะคะจะต้องเอาเลข ID เนี่ยมาใส่นะคะ ซึ่งเลขเนี่ยห้ามซ้ำกันด้วยนะคะ นี่เลยตู้ nominate นะคะ มาถึงแล้วก็กดต่อ nominate ด้านซ้ายแล้วก็ UGC ค่ะ แล้วก็เอา ID นะคะ เป็น ID ใหม่มาใส่นั่นเอง โอเคเรียบร้อยนะคะ ต่อไป อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย อันที่ 3 นะคะเมื่อมาถึงนะคะ ตู้ nominate จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดต่อนะคะ เราก็เลือก UGC ค่ะ ใส่ตัวเลขตามได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้จะเอาตัวเลขอะไรมาใส่นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถดูนะคะใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเรานะคะ จะแปะตัวเลขเนี่ยที่เราใส่เอาไว้ให้นะ สามารถใส่ตามได้เลยนะคะ นี่เลยตู้ nominate จะอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเค ตู้ที่ 4 แล้วนะคะ กด UGC ใส่ตัวเลขลงไป กด submit นะคะ แล้วกด yes ค่ะ เรียบร้อย กดโอเคนะคะ แล้วก็ไปที่ที่ต่อไปได้เลย ก็จะเป็น racing โอเค เมื่อมาถึงตู้ nominate racing จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มากดนะคะ UGC แล้วก็ใส่ลงไปตัวเลข โอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับ Racing แล้วก็ไปที่ Sports ต่อได้เลยอันนี้นะคะสำหรับใครที่ว้ามาที่จุดเกิดนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกไปใหม่นะ บางที map มัน bug นะคะโอเคมาถึงแล้วนะคะ ตู้จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็กดต่อได้เลยค่ะ กดใส่เลข กด submit กด yes นะคะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ไปที่ต่อไปนะคะ ใกล้แล้วนะคะ เป็น Town and City มาถึงแล้วตู้ Nominate จะอยู่ทางด้านขวาเลยนะคะ ใกล้มากๆเลยนี่ กด UGC ใส่เลขลงไปนะคะ กด yes โอเค เรียบร้อย แล้วก็เหลือที่สุดท้ายนะคะ จะเป็น Beauty แล้วนะคะโอเคมาถึงนะคะ ตู้ Beauty จะอยู่ตรงนี้เลย ก็มากดนะคะ Nominate แล้วก็ UGC นะคะ กดใส่ตัวเลขลงไป กด yes นะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน ทีนี้เนี่ยให้ทุกคนนะคะมาที่คำว่า quest ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะเป็นรูปร่ม free GC ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะมีนะคะเป็นของฟรีเนี่ยอยู่นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ทำแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นแบบนี้นะ คือเราเนี่ยจะต้องไปตามดูใหม่นะคะว่าทำที่ไหนไม่สำเร็จนะคะ เราต้องไปตามเก็บใหม่ค่ะทุกคน ซึ่งของเราเนี่ยไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปตามเก็บใหม่นะคะว่า เอ๊ะเรา nominate ไปที่ไหนแล้วเหมือนกับว่ามันบั๊กอะไรแบบนี้นะคะทุกคนต้องลองทำทุกๆที่เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราตามเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราพลาดไปนะคะ อาจจะเกิดการบั๊กนะ เรียบร้อยแล้วพอกดดูนะคะ ทุกคนตรงคำว่า free GC เนี่ยตรงนี้นะคะมันจะขึ้น complete นะสำหรับ Vampire นะคะ เป็นสร้อยคอ Vampire นั่นเอง ให้ทุกคนนะคะกดต่อได้เลยคำว่า claim item ตรงนี้ค่ะแล้วก็มันก็จะมีนะคะเป็น pop up เลข0เนี่ยเด้งขึ้นมาให้เรากดรับของฟรีกันไปเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ที่มันเป็นสร้อยคอนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับผมนะคะก็อย่าลืมค่ะ วันที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ ตอนช่วงเวลาประมาณตี 3เนี่ยแนะนำให้เข้ามาเช็คเรื่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงนี้ค่ะเจอคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ